1869 บาทราคาเต็มนะครับ ถ้าซื้อในลิงก์ที่ผมให้ไว้ข้างใต้ แล้วก็ใส่โค้ดลดอาจจะลดราคาได้ด้วยนะครับ ยังไงก็ลองดูผมจะให้ลิงก์ไว้โค้ดส่วนลดด้วย แล้วก็รายละเอียดสเปคทั้งหมดเลยนะครับ นี่คือมีดจาก Olight นะครับผู้ผลิตไฟฉายที่เราชื่นชอบนะครับ แล้วก็เขาออก Product มาเป็น Oknife ชื่อรุ่นคือ Drever นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชั่นด้ามสีดำใบสีดำนะครับ แล้วก็เจ้ารุ่นนี้ออกมีด้ามสีขาวด้วยนะครับ ใบดำด้วย แต่วันนี้ที่จะนำมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็เป็นดำล้วนเลย ซึ่งตัวนี้ได้รับการสนับสนุนจาก Olight นะครับ จากเว็บไซต์ Olight เลย ก็เดี๋ยวผมมีลิงก์ให้มีรายละเอียดมีราคาเป็นตัวเลขให้กดเข้าไปสั่งกันเองได้เลยนะครับ ตัวนี้มาเป็นลักษณะเป็นมีดพับนะครับ แล้วก็มีระบบล็อกคือ liner lock แล้วก็มีคลิปสำหรับเหน็บพกพาด้วยนะครับ Drever เนี่ยมันเป็นชื่อพันธุ์สุนัขจากประเทศสวีเดนนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมีความหมายอื่นหรือเปล่านะครับ กล่องก็จะมาเป็นปลอกกระดาษแบบนี้นะครับ เราจะหยิบมีดออกมาก็ดึงปลอกออกนะครับ แล้วก็ยกฝาครอบตรงนี้ออกนะครับ หยิบออกมา ข้างในนี้จะมีคู่มือแนะนำการใช้งานรวมถึงผ้าเช็ดมีดด้วยนะครับ ซึ่งเขาให้มาก็คือแถมมาทั้งหมดเลย ลองดูนะ ผ้าเช็ดมีดก็จะเป็นผ้า microfiber cloth นะครับ มีสัญลักษณ์ Olight อยู่แบบนี้ แล้วก็จะมีคู่มือวิธีดูแลรักษารวมถึงสเปคของมีดนะครับ เขาก็จะบอกว่าโครงสร้างเป็นยังไงบ้าง ผลิตจากอะไรน้ำหนักเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับ เรามาดูกันที่เจ้ามีดเล่มนี้เลยนะครับ ตัวมีดก็จะมาในซองหรือว่าถุงนะครับ เป็นไนลอนสีดำพร้อมกับปัก stitching เป็นสัญลักษณ์ Oknife นะครับ สีฟ้าแบบนี้ กระเป๋านี้ก็เปิดออกมาข้างในเราจะเจอกับตัวเหรียญนะครับ อันนี้เป็น Challenge Coin เป็นเหรียญสะสมนะครับ ก็มี Knife Folding Pocket Knife นะ Oknife Folding Pocket Knife ชื่อรุ่นคือ Drever แล้วก็เป็นรูปมีดรุ่นนี้พร้อมกับสัญลักษณ์เป็นลักษณะเหมือนเป็นป่าสนนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีเป็นลักษณะของเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูเนาะ ถุงเหนียวมากเลยนะ เหรียญนี้ก็จะทำด้วยสำริดไม่ก็ทองแดงนะครับ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ละเล่มแต่ละรุ่นเขาก็จะมีเหรียญของเขานะครับ ไม่เหมือนกัน ผมเคยรีวิว Oknife ไปหลายเล่มแล้วนะครับ ในช่องก็พี่ๆเข้าไปดูใน playlist Olight ก็ได้นะครับ Olight ไฟฉายนั่นแหละ หรือว่าจะ search ว่า Oknife ก็ได้ในช่องนะครับ เหรียญก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองชั่งน้ำหนักวัดขนาดแล้วก็พูดถึงดีไซน์กันนะครับ น้ำหนักหน่วยกรัมนะครับ เหรียญเนี่ยนะครับ น้ำหนักเท่าไหร่เรามาดูกัน 30 กรัมเลยนะครับ มีน้ำหนักพอสมควร ส่วนตัวมีดนะครับ เมื่อพับเก็บแล้วก็ชั่ง 96 กรัมนะในสเปคบอก 99 กรัม แสดงว่าเบากว่าในสเปคเล็กน้อยนะครับ ตัวของมีดเมื่อพับอยู่ มีความยาวอยู่ที่ประมาณ 4.5 นิ้วนะครับ หรือ 11.5 เซนติเมตร มีดเมื่อกางออกมาพร้อมใช้งานนะครับ อยู่ที่ราวๆประมาณ 7.9 นะครับ หรือประมาณ 8 นิ้วเนาะ 20.3 เซนติเมตรนะครับ ใบมีดวัดตั้งแต่บริเวณกาดจนถึงบริเวณส่วนปลายใบ ความยาวใบอยู่ที่ 3.49 นิ้วนะครับ หรือเกือบจะ 3.5 นิ้วนะครับ ถ้าเป็นเซนคือ 8.7 เซนติเมตรนะครับ ก็ จัดว่าเป็นมีดขนาดที่ไม่ได้เล็กเลยนะครับ ค่อนข้างยาว คือใบยาวด้ามยาวเมื่อกางออกมาก็จะเห็นว่าลักษณะของมีดเขาจะมีลักษณะคือเป็น มีดพกพับได้นะครับ ที่ค่อนข้างเรียวยาวพอสมควรเลย เจ้าตัวนี้มีเวอร์ชั่นด้ามสีขาวซึ่งเป็น G10 ด้วยนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าในอนาคตอาจจะออกเวอร์ชันอัปเดตรวมถึงสีอื่นวัสดุอื่นออกมาด้วย ส่วนของใบของเจ้ารุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะคือมี ramp นะครับ หรือว่าเนินอยู่บริเวณด้านหลังตรงนี้นะครับ พร้อมกับลายกันลื่นหรือ jimping ตรงสัน มี cross stud หรือ thumb stud เป็นวัสดุโลหะสีฟ้านะครับ ขวานอยู่แบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะใช้เป็น อุปกรณ์หรือเป็นส่วนที่ช่วยกางใบมีดนะเป็น assist opening ได้ด้วย ส่วนสันของมีดจะมีความแอ่นเล็กน้อยนะครับ แล้วปลายก็กดลงแบบนี้นะครับ ซึ่งลักษณะทรงใบแบบนี้นะครับ จะเรียกว่าทรง sheepfoot นะครับ ตีนแกะนะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะเหมือนกับกีบเท้าแกะนะครับ กดลง ซึ่งใบทรงนี้นะครับ จะเหมาะมากกับการตัดสไลด์นะครับ หรือว่าการปอกนะครับ ก็คือเป็นการ กรีดตัดแบบนี้ draw cut นะครับ push cut คือการกดแบบนี้ หรือว่าจะเป็นการหั่นซอย ทรงของใบกับด้ามของมีดเนี่ยจะมีลักษณะที่ดูคล้ายๆกับมีดครัวพับได้เลยนะ เหมือนมีดใช้งานในครัวเลยนะครับ บริเวณด้านข้างของใบตรงนี้จะบอกว่าเป็นสัญลักษณ์คือ Oknife พร้อมสัญลักษณ์ตัว O แล้วเป็นปีก ส่วนตรงนี้นะครับที่เราเห็นลักษณะตัวหนังสือนะครับ พี่ๆก็จะเห็นว่ามันบอกว่าเป็น N690 นะครับตรงนี้นะครับ เป็นวัสดุที่ทาง Oknife หรือว่า Olight เนี่ยเขาเลือกใช้ เป็น Stainless Steel Grade นะครับทำในประเทศ แถบสแกนดิเนเวียนนะครับ ก็คือ แถวประเทศน่าจะเป็นพวกสวีเดนอะไรพวกนี้นะครับ โดยบริษัทที่ผลิตก็คือบริษัท Bohler Uddeholm นะครับ ผลิตออกมาคือเป็น Stainless steel grade ที่ทนการเสียดสีค่อนข้างดีทนสนิม แล้วก็ มีค่าการต้านทานความแข็งยืดหยุ่นค่อนข้างดีด้วยนะครับ นี่คือ Oknife นะครับ เจ้า Drever ตัวนี้นะ ส่วนของการลับคมขึ้นใบนะครับ ขึ้นคมเนี่ยก็จะเป็น ลักษณะเป็น Full flat grind หรือว่า high flat grind นะครับ คือคมมันจะแบนบางเรียบจนถึงด้านบนมาถึงบริเวณคมด้านล่างเลยทำให้ประสิทธิภาพในการตัดสไลด์นะครับทำได้ดี เพราะว่าแรงต้านทานข้างใบน้อยนะครับ มันก็จะลงมาถึงตรงนี้เลย ผิวมีดเนี่ยใช้ น่าจะเป็น Titanium Carbonitride นะครับ เป็นสีดำแล้วไปทำ stonewashed อีกที ถ้าลองสังเกตดูดีๆ จะเห็นว่า มีร่องรอยการถลอกอยู่นะครับ ซึ่งเป็นการ ผลิตนะครับ เป็นขั้นตอนการผลิตให้ดูมีดดูดิบไม่ดูดำซะทีเดียว ชื่อรุ่น Drever ก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นรหัส Serial Number ประจำมีดเล่มนี้นะครับ คมก็จะโค้งๆแบบนี้แล้วปลายก็จะกดลง ซึ่งปลายเขาก็จะมีความหนาอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราลองจับถือมีดเล่มนี้ดูนะครับ เราก็จะพบว่า ลักษณะของด้ามเขาเนี่ยจะมีลักษณะคือโค้งแล้วก็ลงมาด้านล่างนะครับ จับแล้วบริเวณตรงนี้นะครับจะอยู่ในอุ้งมือพอดีนะครับทำให้เราสามารถจะจับ control สันมีดแบบนี้ได้ แล้วก็ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ จะมีพื้นที่ที่เว้นไว้ว่า ให้เราสามารถจับลักษณะ choke front แบบนี้นะครับ เขาจะเรียกว่า choi นะครับ CHOI choi ก็คือเป็นส่วนที่ไม่คมจับล้วงมาด้านหน้าแบบนี้ได้ ร่องนิ้วที่มีก็จะมีการปาดออกนะครับทำให้เราสามารถจะ grip มาด้านหน้าเยอะๆแบบนี้ได้นะครับ ในการใช้ control สันหรือว่าปลายใบในการทำงานละเอียดขึ้น ส่วนระบบล็อกและโครงสร้างของด้ามนะครับ ด้านนอกจะเห็นว่ามีตัว pin ยึดนะครับเป็นสีฟ้า แล้วก็ตัววัสดุด้ามที่ใช้งานเป็น grip จับด้านนอกตรงนี้จะเป็นวัสดุ G10 นะครับ ใช้เครื่อง CNC นะครับกลึงขึ้นมาคือจะมีการทำเป็นส่วนที่โค้งมนหน้าไปหลังนะครับ แล้วผิว G10 เองถ้าลองสังเกตดูดีๆ พี่ๆจะเห็นว่ามันจะมีหลุมเล็กๆอยู่นะครับ เป็น texture แบบนี้ดูไม่เรียบไม่แบนจนเกินไป จะมีความโค้งมนด้วย ส่วนโครงสร้างโลหะภายในจะมีการเจาะเหล็กลดน้ำหนักนะครับ เป็น skeletonize ก็จะเพิ่มความแข็งแรงด้วย แล้วก็ลดน้ำหนักของโลหะ แล้วก็ตัวมีดทั้งหมดด้วยนะครับทำเป็น liner สีดำเป็นสเตนเลสนะครับ พร้อมกับลายกันลื่นตรง lock bar ระบบล็อกตัวนี้ใช้ระบบล็อกที่เรียกว่า liner lock นะครับ Michael Walker liner lock ซึ่งจะคอยขวางใต้โคนใบมีดจะพับกลับก็คือดันตัว lock bar ให้อ้าออก ใบมีดก็จะเป็นอิสระแล้วก็พับกลับมาได้ตามนี้นะครับ ส่วน detent หรือว่าการเก็บรักษาใบก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ดูดกลับเข้าไป วิธีการกางใช้งานนะครับทำได้ 2 อย่างก็คือดัน flipper tab ด้านหลังลงในลักษณะที่ผมทำให้ดูแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนถนัดขวาหรือซ้ายก็ตามนะครับ เราสามารถที่จะดันมีดเพื่อกางใช้งานแบบนี้ได้เลย ส่วนอีกวิธีนึงคือดัน cross stud หรือ thumb stud ตรงนี้นะครับ โดยใช้นิ้วโป้ง จากคนถนัดซ้ายก็ใช้นิ้วโป้งดันแบบนี้นะครับ เปิด หรือจะเป็นคนถนัดขวาก็ทำได้ด้วยเช่นกันนะ เพราะว่าเขาทำไว้ 2 ฝั่งเลยนะ สามารถจะดันธรรมดาหรือว่าจะเป็นการ flick เร็วๆนะครับ เพื่อกางออกแบบนี้ก็ได้นะครับทำได้หมดเลยนะครับ หรือว่าจะเป็น reverse flick ก็ได้ด้วยนะครับ ด้วยการดันใช้นิ้วชี้ดันแบบนี้นะครับ ถ้าต้องการ ส่วนคลิปที่มีมาให้ก็เป็นสเตนเลสสีฟ้านะครับทำ PVD มาค่อนข้างลึกเลยนะ Deep Carry ยึดมาบริเวณตัวส้นด้ามด้านหลังตรงนี้นะครับ ซึ่งติดตั้งมาบริเวณด้านขวาแบบ Tip Up Carry นะครับ เวลาพกปลายชี้ขึ้น ถอดได้แต่ว่าย้ายตำแหน่งไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาติดตั้งมาให้สามารถจะใช้งานได้แค่ด้านเดียวนะครับ ย้ายมาตรงนี้ไม่ได้ไม่มีรูอะไรแล้วนะครับ รู lanyard นี่ก็ไม่มีมาให้นะครับ เขาก็จะทำเป็นตัว spacer ยึดมาตรงนี้แล้วก็ตรงจุดหมุนตรงนี้เลยนะทำให้เช็ดล้างทำความสะอาดบริเวณด้านหลังของโครงสร้างใบนะเป่าฝุ่นเช็ดได้เลยนะครับ วิธีที่ดีที่สุดในการเปิดก็คือดัน flipper tab ลงแบบนี้นะครับ ส่วนจุดหมุนนะเท่าที่ผมสังเกตดูนะ มันไม่ได้ลื่นขนาดเป็น ball bearing ขนาดนั้นนะครับ เท่าที่ดู ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็น ball bearing หรือว่าเป็น washer นะ ก็ลื่นประมาณ ball bearing ประมาณหนึ่งนะ แต่เขาไม่ได้ เปิดเผยข้อมูลมากนักนะครับ ผมจะ หาข้อมูลในนี้มันก็ไม่แทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับ น้อยมาก มี danger คำเตือน อะไรแค่นี้นะครับ แค่มีระบบล็อกอะไรเงี้ยเขาไม่ได้บอก แต่การใช้งานก็ถือว่าถ้าไม่ใช่ ball bearing ก็เป็นระบบเปิดที่ลื่นมากนะครับ แต่ถ้าเป็น ball bearing ก็ถือว่าทำได้smooth มากเลย เพราะว่า blade play นะครับ การโยกสั่นของใบไม่มีบนล่างซ้ายขวาไม่มี ล็อกได้แน่นหนามากนะครับ จับถือถนัดใช้งานได้สะดวก แล้วก็เป็นมีดที่น้ำหนักเบานะครับ ใช้งานง่ายด้วยนะครับ พันกว่าบาทเองนะครับ ถ้าเกิดชอบกันก็ลองเข้าไปดูได้เลยนะ เป็นมีดที่ใบทนสนิมด้วยแล้วดำล้วนเลยนะครับ เปิดสนุกดีนะครับ สะดวกใช้งานทั้งคนถนัดซ้ายและขวาด้วย ขนาดมีดก็ไม่ได้เล็กเกินนะครับ ใบก็เหมาะกับการใช้ปอกใช้เหลาอะไรอย่างนี้มากๆ นี่คือ Oknife Drever นะครับ สีดำทั้งหมดเลย all black นะ มีเวอร์ชันด้ามสีขาวด้วยแล้วใบดำด้วยไปหากันเองได้เลยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ที่เข้ามารับชมกันและคอมเมนต์กันอย่างสุภาพ เจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดี HEBI RAIDEN out.